กันอีกแล้วปุริน. Channel วันนี้จะพาคุณแม่มาลัย เข้าดูบ้าน เขาอยากเข้าไปดูหลายวันแล้วแต่ตอนกลางวันมีช่างอยู่ ถึงรับปากแกว่าเดี๋ยวช่างกลับแล้วพาขึ้นไปดู แกจะได้เดินออกกำลังกายด้วย ไปเลยครับ ตามไปด้วยกันครับ ไป แม่จะขึ้นแลข้างในไป
ไอ้นี่ถ้าเราพูดถึงว่าตรงนี้เราไปได้ นั่นได้
ไอ้ได้ยังได้เลยที่เพื่อ
เพราะว่าไอ้ เขาทำสารไม่มาซึ่งเขาต้องก่อไม่ไง เดี๋ยววันอาทิตย์ดูแลได้เลยมาแล้ว
เดี๋ยวไอ้ชาตินี่
อาจารย์นี่แบบไม่เป็นไอ้แม่บอกยายที่เขาจะเอาไปไว้ที่อะไรที่ของเขาแล้วแต่
ได้ดีที่เพื่อใจตั้งกูไม่ติดหรอ
ว่าคุณได้หรือว่า
ไอ้ไม่ไอ้นั่นแม่ก็อยู่
ข้ออนุญาตแต่ว่า
อนุญาตแต่ว่ามัน
ก็เปลี่ยนไม่ให้
ไอ้มันมีเรื่องได้กี่โมงกี่โมงเดี๋ยวเราเตรียมไม่พร้อมเขานั่นมาแล้ว
เราตั้งมาเสียงลงมาที่เขาแน่
เออ ไม่ก็ขอไม่แต่ไม่ช่วยแต่ไม่สู้ดีกว่าเดิน
น่ะ
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนไม่ระยาย ไปขึ้นไปดูไหม
ไม่
เอาขึ้นไปกับแม่ไหม เนี่ยแม่เดินไปนั้นแป๊บเดียว เออน่าเดินไปร้อน อ้าวคุณแม่มาลัย ขึ้นไปสำรวจบ้านแหละครับ บ้านใหม่ใกล้จะเสร็จแล้ว เอาขึ้นมา ไม่ต้องโทษไม่หรอก
ไม่ใช่ก็ไอ้แม่เรียก
นี่แม่เอาแม่เดินไปข้างนั้นก็ได้อ่ะ เนี่ยห้องเนี่ย ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวใต้ดู สอง นั่นห้องน้ำ
เรื่องแบบนี้
นั่นเนี่ยห้องน้ำเอาเข้าไปเลยห้องน้ำฟังฟัง
ว่างนู่
นะ
ว่างนู่เลย
นั่นนะไปให้ดูทีละห้องอ่ะ นะ เห็นไหมมองเห็นไหม
เออมอง
มันปิดไฟเลยแต่ยังไม่ได้เปิดจริง โอ้เลยกัน
สีอะไร
นี่มาห้องนี้ เอานู่นห้องนึง นั่นห้องน้ำนั่นมึงเดิม ห้องเห็นน้องอ้อมอยู่ ด้วยไหม วางไหม
ว่างไม่กว้าง
เดี๋ยวเสร็จแล้วไม่ต้องนั่งบนแล้วเดี๋ยวได้มาอยู่เลย
เราตั้งไว้นั้น
ตั้งนี่ก็ได้เดี๋ยวแม่จะตั้งนี่ นี่เซ็ตหมดแล้วปล่อยเปิดเซ็ตหมด เรื่องเขาทาซี่อีกทีเดียว
เราขึ้นบ้าน
พระขึ้นบ้าน ให้ขึ้นสองคนในคนได้มากัน นั่นได้เสีย500พระ
บอกว่า
เอา
เนี่ยรู้
เรื่องไป
ได้สบายรู้เรื่อง
เอาไปตั้งนี่สายมือนี่เดี๋ยวไปทำเทสตอกเบ็ดได้ไหมนี่ไปนี่ไปนี่ นั่นแหละ จะมีเทสตอกเบ็ดเลย
ขึ้นมาเที่ยวกูอะ นะบอกว่า
เอาค่อยๆลง
ไอ้นี่ห้องน้ำเหรอ
เอา นั่นห้องครัว
นี่ห้องครัว
เนี่ยเอาทีนี้เอาข้าวไปเลยข้าวไปเลยห้องครัวก่อนนะเอา นั่งท่ามอยู่ทุกวันนะเห็นไหม เนี่ยแม่ได้ทำกับข้าวเองแม่ได้ล้างบ้านไม่ต้องคอยวัง
เราตั้งนานอยู่นี่
นั่นนะนะ
แต่
ทีนี้
ปักกูที่ของกูก็ต้องกดเลย
โอ้นั่นเขายังคาดเขายังไม่ทำความสะอาดที
นั่นเลยว่าบ้าเหรอ
เขายังไม่ทำความสะอาดที
พระของข้าเลยนะ
เดี๋ยวแค่
พระของข้าเลย พระที่ก็ เป็นคนอยู่ที่ได้
เอามาเลยกันเนาะ เอาหลังห้องไหนไหนบ้าง เอานู่นห้องน้ำมีห้องน้ำ นู่น ห้องน้ำมีห้อง
โอ้
เอาเข้าไปดู ดูให้หมด
นี่ก็ฆ่าไปเลยมั้ง
เพื่อช่างทำใจได้ไหม
ได้
ใจได้ไหม เอาก้าวไปที่ช่างโง่ไปไหมน่ะ
เดี๋ยว
เอาที่ดู
ข้าไปทำพื้นเลย
เอากับแม่ที่ดูล่ะ
เอาไม่ว่าท่าน
ยังนั่งท่ามอยู่เนี่ยเห็นอะไรทีนี้ ช่วยไหม
ด้วย
ช่วย นั่นที่ตกเบ็ดก็แม่เห็นไหม
นี่
นอน
ที่มันต้องทำนั่นก็ต้อง
ไม่ต้องทำเลย
หรือว่าทำเป็นรั้ว
นะทำได้ไหม
ทำรั้วกั้นย้ายร่อง
เพื่อ
ตกลง
<laughs> เอา
รั้วนั่นทำได้มา
ได้ก็ที่เพื่อ ที่ตำรวจ
ทำรั้ว ไม่ต้องก้มรั้วนี่
เลยที่ไปก้มทำไมเรา ได้ไหม
นั่งเลยนั่งเลยมาช่วย
เออ
ช่วยเลย
เดี๋ยวมันลอยมานี่เองไงครับต่อไป
มากันเลยเม็ดเลย เราขึ้นตัวละมาขึ้นด้านนี้เลยขึ้นตัวเราไม่ได้ไม่ได้ นะถ้าอยู่กับนี้มันเป็นวัง มันเป็นลูกมันจริงอย่างนี้ ผมไม่ว่าช่างก็อยู่บ้างหรือเพิ่มนี่
เพื่อที่เขาก็แต่งนะ ตัดไปถึงไหมมันเป็นหนมช่วยๆเห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ตัดเอง ข้างใต้นั่นมันเป็นโพรง
มันไม่ใช่เป็นโพรง
คุณคิดอยู่ซึ่งดินก็ได้ต้องผมคิดอยู่ตอนนี้อย่างนี้
นี่มีเพื่อนนั่นก็ทุบหมดแล้วนั่นไหม ทุบหมดแล้ว
ต้องที่หนูติด ไม่มี ต้องโอ้โห ได้
ไม่ได้ไปตัดแต่ไม่เรา วายไปนั้น
ลงไม่ได้ลง
นี่ลงไปเนอะลงไปในโคลงนู่นนะ
ลง
ไปนี่เดินมาทางนี้ พอตำปาหน้าไปนู่น
อันนี้สำคัญ
นั่นแหละ
ข้าม
เห็นปะ
ไปอยู่ที่ไหน
แค่ตายก่อนเลย
เป็นโรคมาดู
ดูเรื่องกันนะโอ้กำลังกายแบบนี้มา หายไหมท่านหนังกับตี
กำลังก็ดีได้มา
พอไม่ต้องลงไป เป็นที่กลับเลยอ่ะกลับเลยไหมอ่ะ
ไม่รู้ต่างเทศไปไหน
ไม่ถ้าแม่ที่เดินอีกก็เดินไปทางนู้น
ไปอยู่ไหน
ไปกันไปทางเดิม เพื่อโอ้กักเลยพอก็ได้มา
พอแล้วเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะไปงาน
ไม่เรา
เดี๋ยววันนั้นที่ตอนนั้นเลยพอ
น้องมารับ พอเลยเงือกกักเลย
ก็ได้นะ
ได้เลยเดี๋ยวไปเดินหน่อย ขึ้นทางไหน เอาเข้าไปรับกัน
เดี๋ยวไปนั่งพักสักหน่อย
นั่นเป็นหนังที่ได้ก่อนขึ้นนะนี่ไปทางนี้ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เดี๋ยวกันจ้ะ งูที่ออก ที่ค่ายอย่างเดียว
ที่ค่ายอย่างเดียวอะไร
น้ำบ้านเจ็ดในโหดับบ้าน น้องอ้อมนุกไก่เดียวนะ
ไม่อะ
ก็มาขายปลา ขึ้นบ้านเลยเปล่ายื่นตะปัก ไปเร็วไปเลย เงือกกัก ได้เงือกเลย ทำรัวอยู่นั่นทำรัวก็เทปุ๊บเทเมียเดี๋ยวก็ตอนเช้าก็ก่ออิฐไป
ปุ๊บ ทางไหน
นี่ขึ้นทางนี้ ตัวนี้ไปหลังนี่เพื่อไปหลัง พอเลยพอเลย เพื่อกระกักเลย มาบุ๊ก อืม
นี่
เออทำไมเดี๋ยวก็ใส่ต่อเช้าไปนู่นแต่5 นาที ไปป่ะ
โอเคเออโอเค
ผมเลย จำได้ไหมผมเลย
จำได้แบบผมไม่จำได้ ป่านี้เรื่อง ยอมเด้อ
ทีนี้เดินข้างเช้าข้างเย็นนะนั่นไหมนะ
เออบอกแม่นี่
เออได้เดินแบบนี้ได้เอาเงื่อแบบนี้ทุกวันเนี่ยดี
ป้า หน้าหนังร้องไห้ เราก็คือตัวนี้
อ่ะไปบ๊ายบาย บ๊ายบายดิ อืม
ไปแล้วเว้ย
ขอจบคลิปคุณแม่มาลัยเดินออกกำลังกายตอนเย็น กับอาทิตย์กว่าแล้วไม่ได้เดินออกวันนี้อารมณ์ดีเดินออกเหงื่อ ท่วมเลย ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อๆไปครับ